สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับดูครับว่าผมทำอะไรนี่ผมใส่ถุงมือแล้วนะฮะนี่ พอดีมีลูกค้าสั่งมา2ต้นนะฮะ สั่งมาในที่ผมลงเป็นคลิปไว้นะครับนี่ อันนี้เป็นแสงพระธาตุนะครับแล้วนี่ชมพูทวีป แล้วก็นี่ อะไรนะ ไม้ค้ำบอนสี หลายๆท่านไม่มีเวลาทำเองฮะเห็นผมลงในไลฟ์สดในคลิปกันก่อนแล้วก็ในที่ทำคลิปไว้อะก็ลองไปไล่ดูนะครับลองไปกดค้นหาวิดีโอของผมดูนะครับไม้ค้ำบอนสีนะครับมีนะครับมีแบ่งเลยนะสำหรับคนไม่มีเวลานะครับ นี่ไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นครับว่าวันนี้ผมให้ทีมงานผมมาทำอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะทำอะไรบ้างไปดูกันนะครับไป นี่วันนี้ผมให้ทีมงานผมอย่างที่บอกนะครับเทคนิคในการที่จะทำให้เลี้ยงบอนสีได้สวยอย่างแรกเราต้องวัสดุปลูกเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่วัสดุปลูกนี่ผมใช้ใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่จะเลี้ยงนอกตู้หรือในตู้ผมก็เน้นใบก้ามปูเป็นหลักครับแต่ถ้านอกตู้ปุ๊บเนี่ยเราก็มีดินผสมบ้างในบางส่วนนะครับ นี่ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าวัสดุปลูกใบก้ามปูเนี่ยมันจะทำให้ดินโปร่งครับแล้วรากเดินได้ดีป่ะเดี๋ยวไปดูมุมอื่นครับ นี่ป่ะมาด้านนี้ นี่วันก่อนก็มีการล้างตู้ไปแล้วนะครับนี่ ป่ะดูด้านนี้กัน นี่ผมให้ดู ใบก้ามปูของผมนะ <coughs> ขอโทษนะครับไม่ให้ดูอันนี้ด้วย ไม่ใช่ปลูกบอนสีได้อย่างเดียวนะครับนี่เราผสมกับดินเนี่ยแล้วเราก็สามารถมาปลูกกวักมรกตหรือปลูกไม้ทั่วๆไปได้นะครับ สังเกตดีๆนะครับในทุกๆต้นไม้เนี่ยใบก้ามปูเนี่ย จะมีแทบในทุกวัสดุปลูกเลยว่าจะเป็นพวกแคคตัสก็ตามนะครับหรือไม้ใบไม้ด่างก็ตามนะครับจะมีหมดเลยนะฮะ นี่ผมเอามาปลูกกวักมรกต ดูตรงนี้ครับ
อันนี้คือเราไล่เปลี่ยนวัสดุปลูกหมดเลยนะคะ
นี่แล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปละ นี่เคลียร์พื้นที่ครับก็คือไล่ เปลี่ยนกระถางเลยนะครับเพราะว่า มันทำให้โตช้าน่ะแล้วก็ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รอกล้อง นี่ แล้วก็หน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ย บอนสีเนี่ยมันจะยุบใบ แล้วยุบหัวด้วยนะครับสังเกตไหมมันจะงอกมาแบบว่าเป็นก้านเดียวใบเดียวอะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้บอดีมันแข็งเพราะว่าคืองี้ครับวัสดุปลูกคือใบก้ามปูล้วนใช่ไหมครับพอระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพอมันย่อยสลายได้ที่แล้วเนี่ยเรียกว่ารากมันเดินเต็มหรือเราอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราควรเปลี่ยนได้แล้วครับแล้วบางทีต้นมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยอย่างสมมติกระถาง4นิ้วเนี่ยแล้วก็เอามา อัพเป็นไซส์6นิ้วก็ได้หรือ8นิ้วก็ได้นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าผมทำยังไงบ้างนะฮะนี่เคลียร์พื้นที่เดี๋ยวมีแผนจะเอาบอนสีมาลงอีกครับนี่ เนี่ยครับอันนี้หลวงราชเสนหาผมก็ไม่จับรวมกระถางเลยฟ้านี่ประมาณกี่กอกี่ต้น 4-5 ต้นฮะ 7-8 ต้นเลยใช่ไหมอ๋อคืออย่างนี้ครับมันเป็นต้นละใบ2ใบครับทุกท่านนะฮะ นี่ก็เลยมารวมกอซะเลยนี่กระถางใหญ่อ่ะดูนี่ฟิโลเดนดอนต้นนี้ครับอันนี้อยู่กับผมมาน่า20 ปีแล้วโตช้ามากๆครับ แล้วก็วัสดุปลูกไม่ดีนะก็นี่รื้อเปลี่ยนใหม่เลยนะครับนี่ก็ใช้ใบก้ามปูเหมือนกันนะครับใบก้ามปูล้วนๆนะครับ นี่ อันนี้ก็ดินเก่าที่เหลือเนี่ยครับ ผมก็มานี่อันนี้เดี๋ยวเตรียมปลูกผักให้เด็กๆครับ ให้เด็กเขาหัดปลูกผักดินเก่าด้านนี้ครับ ดินเก่าด้านนี้นี่ดินเก่าด้านนี้ก็คือ ที่เหลือคือบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนดินนะครับเนี่ยดินมันจะแน่นๆเห็นไหมครับทุกท่านเนี่ยมันใช้อะไรไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าผมทำยังไงไปดูข้างหน้ากัน เดี๋ยวเราดูไปด้วยแล้วก็ ทำตามด้วยนะครับ ผมก็มาตากให้แห้งก่อนนะครับตากให้แห้งแล้วก็มาบดใหม่ นะครับ นี่ อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวเอามาบดเลยครับเอามาบดแล้วก็เอาดินไปใช้ปลูกอย่างอื่นได้นะครับ แล้วทีนี้นี่ครับนี่ให้ดู นี่ผมลงทุนเอาเครื่องโม่มาเลย นะครับใบกัมปูจะหมักระดับหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานเลยครับจะมีความชื้นที่พอดีนะครับอันนี้ผมมีแบ่งจำหน่ายนะครับ5กิโลนะครับอยู่ที่200บาทนะครับแล้วก็10กิโลเนี่ยอยู่ที่380แต่ถ้า15กิโลเนี่ยก็ถูกลงมาอีกครับเป็น560แล้วก็จะแถมใบหยาบๆให้ด้วยนะครับเอาไว้รองก้นกระถางนะครับ นี่อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับใครพื้นที่บ้านใครหรือสวนใครหาไม่ได้นะครับเราต้องการนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเรียกว่าร่อนแล้วนะครับด้วยเครื่องโม่นี่เลยนะครับใบจะไม่เล็กจนเกินไปนะครับเรียกว่าพอดีพอดีเลยครับ นี่ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้คนร่อนฮะโหไม่ทันกินฮะ นี่ต้องแบบนี้นะครับบางทีใบใหญ่ๆเกินดูอย่างนี้ครับ นี่ใบใหญ่เกินอย่างเงี้ย บางทีมันเอาไปใช้ปลูกบางทีมันย่อยยากนะครับนี่อันนี้ผมรดน้ำไม่ใช่อะไรครับเพราะว่ามันแห้งตากแห้งมาแล้วนะครับ คือมันก็หมักตามธรรมชาติอยู่แล้วแหละแล้วบางส่วนมันก็ยังไม่ย่อยสลายดีนะครับแล้วมันจะฟุ้งก็เลยรดน้ำซะเลย นะครับ มากล้องตามมาด้านนี้ อันนี้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ สต็อกครับรอคนสั่งนะครับก็มีคนสั่งทุกวันนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูดิ นี่ครับ นี่ จะไม่เปียกนะฮะแล้วก็จะไม่มีดินผสมเลยนะฮะเป็นใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับแบบนี้เลย เนี่ยครับ ลองดูนะครับใครอยากได้ไปใช้งานนะครับ นี่แบบนี้นะครับล้วนๆเลยนะครับ โทรมาได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า พอเราเปลี่ยนกระถางเนี่ย ไอ้บางต้นเนี่ยที่มันมีใบเดียวแล้วก็ เนี่ยบางทีมันเป็นอย่างนี้ผมอธิบายยังไงดีอะเนี่ยอย่างเงี้ยโหเบลเลอร์เลย เนี่ยเคี้ยวเต็มเลย นะฮะ บางทีป้ายชื่อหายมั่งมันยังไม่สมบูรณ์มากแล้วก็ดินแข็งใช่ไหมครับอย่างที่พาไปดูเงี้ยอันเนี้ยผมเอามาล้างก่อนนะครับเนี่ยเอาล้างแค่พอสะอาดดูดิครับโหเบลเลอร์เลย
ใหญ่มาก
เนี่ย อ่ะ เปรียบเทียบกับมือผม ผมพูดตรงนะผมไม่รู้คือพันธุ์อะไร <laughs> ผมไม่รู้คือชื่ออะไรอ่ะเล็กก็มีใหญ่ก็มีอ่ะดูดีฮะอันนี้เป็นไม้จอม รู้ผมให้ดูนะฮะ นี่ ไม้เนี่ยบอนสีเนี่ยเวลาเขาจะผ่าขยายพันธุ์เนี่ยควรอายุนะครับ 6-8 เดือนนะครับซึ่งหัวเขาจะไม่ใหญ่หรอกครับ แล้วแต่นะครับบางทีก็หัวเท่านี้ก็มีนะครับแต่ทีเนี้ย อันนี้มันเกินข้ามปีแล้วแหละบางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่าช่วงหน้าหนาวมันจะยุบตัวมันจะยุบช่วงตูดแบบนี้ครับเนี่ย มันจะเหมือนเป็นยุ่ยๆอย่างเงี้ยครับพอลอกออกมาเงี้ยตัวเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่มีเซลล์ของการแตกหน่อหรือแตกเขี้ยวนะครับเราก็ต้องฝานมันทิ้งอยู่ดีนะครับแล้วก็ใช้ด้านข้างหรือด้านบนเนี่ยในการผ่าชิ้นบอนนะฮะ อ่ะโดยเฉพาะอย่างเนี้ย ตูดใส่แนวเลยบอกได้เลยว่าไม่ขึ้นหรอกครับ ขึ้นฮะแต่นานมากๆแล้วโอกาสที่แผง สวยมาก
แผงสูง
ๆบางทีแผงเนี่ย เดี๋ยวนะตากล้องบอกแผงสูงแผงสวยงงเลยคืออย่างนี้ฮะโอกาสแผงสูงมากๆซึ่งการแผงเนี่ยบางทีก็ออกมาสวย อย่างเนี้ย อันนี้เป็นไม้จอมเพราะว่าผมเคยตัดตูดแบบนี้แล้วเนี่ยสังเกตไหมฮะมันจะป้านแบบนี้เลยนะครับ งั้นโอกาสเนี้ยณตอนนี้คือมันก็ไม่ขึ้นแต่ผมมีวิธีนะครับมีวิธีที่ทำให้มันออกเขี้ยวข้างใต้เลยเดี๋ยวไว้จะมาแบ่งปันมาแชร์ให้ฟังนะฮะ ทีนี้ถ้าผมทำแบบนี้เสร็จเนี่ยผมทำยังไงต่อเดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกันไป นี่ เนี่ยดูครับเต็มเลยฮะ เต็มเลยที่ผมมาพักฟื้นไว้ก่อนเห็นไหมดูหัวดีครับ อย่าถามนะครับว่าพันธุ์อะไร อันนี้คือบางทีชื่อมัน หายนะครับ อันนี้ต้นอะไรวะ อันนี้ไม่ใช่บอนสีอ๋อรวยไม่เลิกรวยไม่เลิก เนี่ยบางทีนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยครับบางทีเราไม่รู้ครับว่า ต้นไหนชื่ออะไรแล้วก็ไม่มีเวลามาเปลี่ยนทีละกระถางเนี่ยถามว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ดูดิฮะ สวัสดีครับท่านที่กำลังชมอยู่นะฮะอันนี้คือ6ถาดนะครับคือแค่ส่วนหนึ่งนะฮะดูดิ ถาดนี้ก็เกือบ100หัวแล้ว ถ้าเรามาเปลี่ยนทีละกระถางเนี่ยเราต้องใช้วัสดุปลูกที่เยอะมากๆเลย แล้วก็กระถางที่เยอะมากๆเลยและที่สำคัญใช้พื้นที่เยอะมากๆเลยนะครับอันนี้เราเลี้ยงเพื่อให้เขา แตกยอดออกมาก่อนนะครับหรือแตกเขี้ยวออกมาก่อนแล้วเราค่อยเอาเขาไปผ่าก็ได้หรือจะแยกหน่อก็ได้อย่างเงี้ยผมยกให้ดูเลยนะ นี่หลุดติดมือด้วย เนี่ย เราสามารถตัดตรงนี้ไปปลูกก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องผ่าหัวทั้งหมดนะครับ นี่ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับที่บอนสียุบตัวในช่วงหน้าหนาวแล้วเรายังไม่มีเวลาดูแลเขามากพอนะครับเราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยแล้วเดี๋ยวรากก็จะออกมาแบบนี้ เนี่ยคือบอนที่ยุบหัวยุบตัวจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเวลาผ่าก็ดึงตรงนี้ออกได้นะฮะ ถ้าหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับหรือเห็น คลิปเนี้ยหลังจากที่ผมหยุดการถ่ายทอดสดไปแล้วเนี่ยสามารถพิมพ์ข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรแล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับลองสอบถามดูครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้นะครับ บางทีก็เป็นประสบการณ์ตรงจากที่ทำเนี่ยแหละครับบางทีก็ถ้าบางทีผมไม่รู้นะผมจะไปถามเพื่อนๆที่เขาพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ นี่แล้วก็แบบหนึ่งครับเวลาบอนสีช่วงนี้ช่วงหนาวลมแรงใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีตู้บอนสีเนี่ยทำเป็นกระโจมแบบนี้ก็ดีนะครับ เนี่ย เป็นถุงอบเงี้ยเขาเรียกเลี้ยงเดี่ยวบางคนก็เรียกขังเดี่ยวเลยไม้จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูไหมสักอันหนึ่ง อันนี้ก็เลยอันนี้เลยก็ได้อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมยกมาข้างล่าง นี่แกะดู อย่างที่ผมบอกนะครับไม้เลี้ยงในตู้นะครับหรือเลี้ยงในกระโจมที่ผมกำลังแกะเนี่ย จะสวยกว่าการเลี้ยงนอกตู้มากๆเลยนะครับแล้วก็เขาใช้ให้ใบที่ใหญ่นะครับ แล้วสีสันนี้จัดจ้านเลย อันนี้เทพเทวฤทธิ์ครับดูดีฮะ นี่ป้ายสวยมากๆนะครับนี่ดูกระถาง6นิ้วนะครับ นี่ครับ นี่ สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามานะครับอันนี้เทพเทวฤทธิ์นะครับเขาจะเป็นใบแดงนะครับแล้วก็ป้ายเขียวนะครับนี่ แล้วนี่เวลาตรงสะดือเนี่ยเขาจะแดงแบบนี้เลยนะครับเขาจะเป็นลักษณะของบอนใบยาวนะครับบอนใบยาวเขาจะเป็นประมาณแบบนี้ครับ นี่ใบเรียวๆยาวๆแล้วก็รวมถึง ด้านข้างเนี่ยจะ ยกนิดนิดหนึ่งนะครับแล้วตรงหูใบเนี่ยจะฉีกถึงสะดือเลยครับหรือแกนกลางของใบเลยเงี้ยครับเอ้ยของก้านอย่างนี้เลย นะครับ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะครับมันมีตัวหนึ่งนะครับเป็นเทเวศนฤมิตนะครับ ไอเนี่ยเทพเทวฤทธิ์นี่แหละมันแผงมาจากเทเวศนฤมิตนะครับเทเวศนฤมิตเนี่ย ไอตัวเนี้ยเขาจะแดงเข้มกว่านี้อีกเรียกว่าแดงเลือดหมูเลยนะครับแล้วก็สีใบอ่ะจะไม่เขียวอ่อนๆหวานๆแบบนี้ครับจะเป็นเขียวเข้มเลยครับ ก็จะสวยอีกแบบนะครับแต่เทพเทวฤทธิ์เนี่ยเขาจะมีความสวยหวานมากกว่านะครับคลาสสิกมากกว่านะครับ นี่สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามานะฮะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับเดี๋ยวผมเหงา นะฮะ เดี๋ยววันนี้พอมีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับอยากดูเรื่องอะไรหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็ลองดูนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับที่ด้านล่างเลยนะครับ หรือโทรมาก็ได้นะครับได้รู้จักกันนะฮะสวนผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับใกล้ๆห้างบิ๊กซีนะครับ นี่ผมเลือกใช้เชือกฟางครับผูกง่ายๆแบบนี้ครับ ไม่ให้อากาศเข้าครับนี่ ให้ดูอีกตัวหนึ่ง เจ้าปอแก้วอ่ะ นี่ อันนี้เป็นไม้จอมที่ผมผ่าไว้แล้วนะครับแล้วก็เอามาฟื้นตัว ผมเคยบอกไปหลายๆครั้งนะครับเวลาไม้ที่เราฟื้นตัวนะครับไม่ว่า เราจะซื้อมาเนี่ย เรา แกะจากที่เขาส่งให้ใช่ไหมครับหรือเราผ่าหัวเนี่ยเวลาฟื้นตัวเนี่ยควรจะอยู่ที่เนี่ยครับ ในตู้บอนสีหรือถุงอบแบบนี้ เดี๋ยวผมถกให้ดูนะครับสักครู่นะครับทุกท่าน อันนี้เจ้าปอแก้วนะครับ นี่ กล้องหามุมสวยๆนะนี่ ความสวยของเขาประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ใบที่ใหญ่เลยนะครับดูใบนี้ครับนี่ อันนี้เจ้าปอแก้วลักษณะเขาจะเป็นเหมือนบอนกึ่งๆใบกลมนะครับนี่ เขาออกใบไทยแต่เหมือนใบกลม ผมเรียกไม่ถูก <laughs> ใบกลมแล้วกันจะออกไปทางใบกลมมากกว่านะฮะ นี่ถ้าบอนใบยาวอย่าลืมนะฮะหูใบเขาจะฉีกถึงสะดือแบบนี้นะครับแต่นี้ไม่ใช่นะฮะเราออกลักษณะกลมถ้าบอนใบไทยจะเหมือนทรงรูปหัวใจนะฮะ ปลายใบเขาจะแหลมมากกว่านี้นะครับเหมือนหัวใจเด้เลย นี่ใบใหม่กำลังกลางนะครับ นี่ เนี่ยหน้าหนาวนะครับใครไม่มีตู้บอนสีนะฮะก็ลองหาดูนะครับหากระโจมแบบนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าใครมีพื้นที่พอก็ทำตู้บอนสีแบบนู้นเลยครับนู่นนู่นนู่นกล้องแพนไปดูตู้นิดหนึ่ง นะครับ ว่างๆอย่าลืมนะฮะเข้ามาได้นะครับหรืออยากได้ต้นอะไรก็ทักถามมาได้นะฮะ ผมจะถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ดูนะฮะ ใบก้ามปูก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมสต็อกไว้ใช้เองในสวนเยอะมากๆเลยก็อย่างที่บอกครับพอวัสดุปลูกของเราอ่ะพอมันหมดอายุแล้วเนี่ยหรือมันแน่นแล้วเนี่ยเราควรเปลี่ยนนะครับอย่าไปฝืนมันถ้าเกิดการไปฝืนปุ๊บเนี่ยทำให้บอนเนี่ยโตได้ช้านะฮะ พอโตช้าปุ๊บเนี่ยเราก็ มันไม่สวยอะครับ ปัจจัยหลักๆเลยนะครับก็คือการเลี้ยงบอนสีให้สวยนะครับ ก็คือวัสดุปลูกแล้วก็แสงแบบนี้ฮะแสงที่กำลังส่องหน้าผมอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำน้ำต้องให้สะอาด ดูเนี่ยอย่างไม้นอกตู้เนี่ยผมก็มีน้ำหล่อเลี้ยงแบบนี้ครับ เนี่ยนี่คือไม้นอกตู้ผม เนี่ยบางอันก็แห้งมั่งนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลามากพอนะครับดูอย่างต้นนี้ เราก็เลือกภาชนะใส่น้ำที่ใหญ่ขึ้นนะครับนี่ น้ำได้ลึกขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ก็เดี๋ยว สุดท้ายนี้นะครับ ก็พอดีเดี๋ยวผมจะต้องแบ่งเวลาไปทำคลิปนิดหนึ่งนะฮะก็วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ติดขัดตรงไหนในการเลี้ยงบอนสีของตัวเองนะฮะอยากรู้เรื่องเทคนิคอะไรเรื่องอะไรคอมเมนต์มานะครับ หรือโทรมาบอกผมก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดทำคลิปแบ่งปันไปให้ดูนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ